สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list สำหรับตำแหน่ง LW นะครับก็คือการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่ง LW นะครับก็ในตลาดประมาณ100คนแรกแต่ผมก็จะไม่เอามาแบบ100คนเลยนะครับก็จะคัดมาแต่ตัวที่ พลังพอใช้ได้แล้วก็ตัวที่ สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับก็คัดมาอย่างดีเลยแล้วก็ดูพลังอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับโอเคเริ่มตัวแรกเลยนะครับก็เป็นอองลีร่างไอคอนเก่าเม็ดผมแนะนำให้เป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มขึ้นไปนะครับสำหรับคนผู้เล่นใหม่หรือว่า rank แบบคนน้อยๆผมว่าตัวนี้ประมาณ A บวกเลยนะครับตัวนี้ A บวกส่วนสตอยคอฟผมว่าแค่ B นะครับไม่ไหวครับริวัโดตัวนี้ผม A บวกนะครับตัวที่เอามาแจกฟรีนะครับตัวนี้ A บวกเลยนะครับ เนมาร์ตัวนี้ A ครับอินซิเย่ B มาติเนลี่ B ครับคาวิชายูเซียผมว่า B นะครับแล้วก็เวเนซุตัวนี้ A บวกนะ A บวกเลย A บวกเลยแล้วก็เลเอาตัวนี้ S เลยครับก็ต่อค่อนข้างดีเลยแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยคุ้มมากๆครับเลเอาตัวนี้ DR LW ตัวนี้ก็ S ครับอยู่ในเกรด S เลย แล้วก็ซานโช B ครับแล้วก็เดโกโจต้าแค่ A นะดูรานินโย A ครับ A บวกเลยครับ A พัดเลยนะครับ คาวินชา อยู่ใน tier S เลยครับสำหรับสายผิวนะยังเก่งอยู่ครับตัวนี้ยังเก่งอยู่ถนัด2เท้าด้วยแล้วก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะยิงคมเลยนะครับแล้วก็ปีแรกแค่ A ครับปีแรกข้ามฟากนะใครยังมีอยู่แล้วก็คีเวลผมว่า A บวกนะเหมาะกับสายแบบว่าลากเปิดหม่งนะครับก็ สามารถจัดมาได้นะครับแล้วก็เนมาข้ามภาคผมว่า A นะครับสเตอร์ลิงผมว่าแค่ A เล่นได้เฉยอองลี S เลยครับอองลีพามตัวนี้ S บวกเลยค่อนข้างที่จะค่อนข้างพลังครบเครื่องแล้วก็ตอกค่อนข้างไวแล้วก็พลังแฝงก็สวยมากแล้วก็ยิงปั่นค่อนข้างที่จะคมเลย แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเอ็มบัปเป้ตัวนี้ก็เป็น S บวกครับโคตรไวตัวนี้คือโคตรไวนะครับ S บวกเลยนะครับ S พัดเลยนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณนะครับก็คือสายผิวก็คือโคตรผิวครับทั้งไวทั้งผิวด้วยนะครับ แล้วก็นักเตะจีน B ครับ แล้วก็แรชฟอร์ด UCL A บวกครับ A บวกเลยเนมาตัวนี้ผมว่า S เลยนะให้ S เลยนะค่อนข้างผิวแต่เล่นค่อนข้างยากแต่ผมให้ S เลยตัวนี้คือเก่งมากๆแล้วก็คมด้วยครับเลี้ยงบอลเนี่ยติดเท้ามากๆนะครับสตอยคอฟตัวนี้ A ครับแล้วก็เรารู้ผมว่าตัวนี้ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับให้ A นะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้ตัวนี้ผมว่าแค่ SS นะครับเป็น Winter นะครับค่าพลังจะตกกว่าตัวท็อปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คีเวลตัวนี้ S เลยครับตัวสำหรับเหมาะกับสับเหมาะสำหรับสายเปิดมงผมว่ามีไว้ติดทีมเปิดโคตรดีนะครับค่าพลังโคตรดีการเปิด แล้วก็เอ็มบัปเป้ตัวนี้สำหรับงบน้อยผมว่า S นะครับก็จริงๆค่าพลังตัวนี้จะดีกว่าตัวนี้นิดเดียวเองครับตัวนี้ก็สำหรับคนงบไม่ค่อยถึงนะตัวนี้จะถูกกว่าแต่ตัวค่าพลังตัวนี้จะดีกว่านะครับ แล้วก็ซอนตัวนี้ผมว่า A บวกนะครับแล้วก็ซอน TY ตัวนี้ S เลยครับให้ S เลยนะค่อนข้างที่จะครบเครื่องในเรื่องของถนัด2เท้านะครับแล้วก็ไปกับบอลโคตรดีนะครับไปกับบอลโคตรดีเล่นค่อนข้างง่ายอาจจะ speed ไม่ค่อยไกลนะแต่เล่นจริงคือโคตรดีนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ คาวิชาตัวนี้ผมว่า S เลยนะ S เลยนะครับตัวนี้คือ จะค่าพลังดีกว่าตัวนี้ตรงที่ยิงค่อนข้างที่จะคมกว่านะครับค่าพลังการยิงจะเยอะกว่าตัวรองค่อนข้างที่จะเยอะเลยถ้าเกิดใครชอบสายผิวแต่จริงๆผมว่าซอนโอเคกว่านะซอนตัวนี้โอเคกว่านะครับ แล้วก็ชิโนล่าตัวนี้S เลยนะครับ S พัดเลยครับเป็น LW ตัวใหม่เพิ่งเข้ามานะครับถนัด2เท้าแล้วก็มีพลังแฝงเพิ่มมาใหม่ด้วยก็จะคือเป็นเลี้ยงเร็วผมให้เป็น S บวกเลย S บวกคือโคตรดีนะครับตอกแล้วก็วิ่ง ยาวๆได้แบบชิวๆเลยครับ ส่วนวินิซิอุสผมว่าตัวนี้ก็ใช้งานค่อนข้างที่จะดีผมว่าต้องอยู่ในประมาณ S นะครับค่อนข้างที่จะครบเครื่องในเรื่องของความไวแล้วก็การปั่นอะไรเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับก็พอได้นะครับ ส่วนมาเน่ตัวนี้ก็ผมว่า B นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นซอนตัวนี้โอ้โหจริงๆให้ ซอนตัวนี้ผมว่า S นะ S นะก็พอๆกันแล้วแต่งบแต่ตัวนี้จะได้พลังเพิ่มมาประมาณ 2-3 หน่วยถ้าเกิดใครไหวตัวใหญ่ก็ไปตัวใหญ่เลยแต่ผมว่าซื้อตัวเล็กเล่นค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับไม่ค่อยต่างจากตัวท็อปสักเท่าไหร่นะผมว่าให้ S เลยนะครับ แจ็คกิลิป A นะครับแล้วก็วินิซิอุสตัวพาร์ตัวนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีผมว่าก็ยัง A นะครับแล้วก็ฟูเท่ผมว่า B ครับแล้วก็โดกูก็ B ครับพอใช้งานได้นะได้แค่เร็ว2ตัวนี้วิลเลียนก็ B นะครับแล้วก็เป็น ลิเบอรี่ผมว่า A บวกนะครับวินิซิอุสตัวนี้ผมว่า A พัดเลย A พัดเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีพลังค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับแล้วก็ซอนตัวนี้ผมว่า A พัดเลยครับค่อนข้างที่จะครบเครื่องเหมือนกันพลังไม่ฉีก ห่างจากตัวท็อปประมาณ 4-5 หน่วยนะใครงบหน่อยก็จัดได้นะครับแล้วก็คาวิชา A ครับตัวนี้ แล้วก็คารัสโกรแค่ A ครับเลเอาผมว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะตัวนี้ราคาถูกผมว่า A บวกเลยนะใช้งานได้ค่อนข้างดีใช้งานจริงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มราคา A บวกได้เลยครับ ซึ่ง แล้วก็เหมาะกับ meta ปัจจุบันด้วยแบบสายต่อนะครับแล้วก็ DR ตัวนี้ก็ A นะครับก็ จบและหมดละกดหมดกันไปเพียงแค่นี้สำหรับ นักเตะในตำแหน่ง LW การจัด tier list หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดใน LW ผมว่าก็จะมี S พัทที่คุ้มค่าที่สุดก็จะมีซอนมีเอ็มบัปเป้จิโนล่าเนี่ย3ตัวนี้ก็จะเป็นคำถามที่นิยมที่สุดว่าตัวไหนดีสุด ส่วนตัวผมให้ 2 ตัวนี้ดีที่สุดละเอ็มบัปเป้ชิโนล่านี่คือดีละรองลงมาอันดับ 3 เป็นอองลีนะครับส่วน S ก็จะมีพวกเลเอาเนี่ยดีอาร์เทียคาวิชาแล้วก็มี 2 ตัวนี้นะครับแต่นี่ครับคาวิชา2ตัวแล้วก็เนมาแล้วก็ปัปเป้2ล่างครับนี่ครับแล้วก็มันจะมีคีเวลสายเปิดหมวกนะครับแล้วก็ซอน2ล่างนี้นะครับแล้วแต่งบเราเลยถ้าเกิดใครเน้น OVR ก็ไปล่างนี้แต่ถ้าเกิดใครเน้นใช้งานผมว่าซอนล่างนี้ก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับแล้วก็จะเป็น วินิซิอุสตัว LW นะครับตัวนี้เลยนะครับส่วน A บวกก็นี่สำหรับงบน้อยเนี่ยอองลีเนี่ยวินิตัวเจกโรนัลโญตัวถูกอะไรเนี่ยคีวิลแรชฟอร์ดวินนี่ซอนดัมอะไรเงี้ยแล้วก็เลเอาเนี่ยอันนี้คือพวก A บวกหมดเลยครับ ส่วนพวก A สำหรับนี่คืองบน้อยหมดเลยนี่เขาเป็นประมาณนี้นี่คือตัวราคาถูกแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็โอเคตามนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ